เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในเขตภาคอีสานตอนบน จากการบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ในแถบเทือกเขาภูพาน ได้เล่าว่า มีสองผัวเมียวัยกลางคนต่างถิ่น ได้มาอาศัยเช่าไร่ของชาวบ้านทำมาหากิน แต่ไม่มีใครรู้ว่าสองผัวเมียนี่มาจากแห่งหนตำบลใด รู้เพียงแต่ว่าทั้งคู่นั้นเป็นคนที่ขยันทำมาหากินมาก และเป็นคนที่มีน้ำใจคอยช่วยเหลือคนอื่นเสมอ เมื่อมีโอกาส และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ยามเมื่อมีพืชผักเหลือกินเหลือใช้ ก็แบ่งปันให้กับชาวบ้านแถบนั้นเป็นประจำ หรือหลังจากที่เสร็จจากการงานทำไร่ทำสวนของตน ก็จะไปช่วยเหลือชาวบ้านคนอื่นๆเสมอ จนกลายเป็นที่รักใคร่ของคนในหมู่บ้านทั่วไป ทั้งคู่ไม่มีลูกหลานแม้แต่คนเดียว ฝ่ายเมียนั้นเป็นคนที่ชอบเข้าวัดเข้าวาทำบุญทำทานไม่เคยว่างเว้น มีกิจการงานบุญเมื่อไหร่เป็นต้องไปช่วยเหลือทุกครั้ง ตามกำลังศรัทธาที่ตนนั้นมี ส่วนผัวนั้นเป็นคนที่ชอบทางเครื่องรางไสยศาสตร์คาถาอาคม และของขลังต่างๆ ชอบเสาะหาของที่เชื่อกันว่ามีพุทธคุณมีความพิเศษอาถรรพ์ต่างๆ มาเก็บสะสมและทดลองอยู่เสมอ เช่นจำพวกว่านอาถรรพ์ เขี้ยวหมูตันหนังควายเผือกและอีกมากมายที่พอจะหาได้ จนหนักๆเข้า เมียก็ปรามปรามเกี่ยวกับเรื่องการชอบทดลอง ให้เพลาๆลงบ้าง เพราะเมื่อเวลาทดลองทีไรเป็นต้องแทบเป็นแทบตายเอาทุกที อย่างเช่นเคยเอาว่านที่เชื่อว่าทำให้หนังเหนียวทั้งเจ็ด มาต้มรวมกันแล้วลงไปนอนแช่ ก็เล่นเอาคันไปทั้งตัว จนเกิดผื่นแพ้แทบสาหัสมาบ้างแล้ว พอห้ามเข้าไปหน่อย ก็เปลี่ยนวิธีเอามาตำรวมกัน ปั่นผสมน้ำผึ้งเป็นลูกกลอนเอาไว้กิน ก็ทำให้เกิดท้องเสียไส้รวนเอาเกือบตายมาแล้วเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่เข็ดสักที ครั้งนี้เมื่อว่างจากงานไร่สวนและเมียก็ไปช่วยงานบุญที่วัด ฝ่ายผัวก็เลยเดินเข้าไปในเขตป่าภูพาน ที่มีพืชพันธุ์สมุนไพรเจริญงอกงามอยู่หลายสายพันธุ์ เพื่อหาว่านชนิดหนึ่งที่ต้องการ ผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ของภูพานทำให้หาได้ไม่ยากนัก เดินมาไม่เท่าไรก็พบเข้ากับว่านพญาเสือโคร่ง ว่านชนิดนี้เป็นว่านที่ผู้เฒ่าผู้แก่และผู้มีวิชาอาคมเรียกกันว่า ว่านมีตัว หากเลี้ยงถูกต้องตามตำราจะแรงมาก แรงขนาดที่ว่าส่งว่านนี้ไปทำร้ายศัตรูได้เลย ซึ่งตำรานั้น จึงได้เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ไม่อนุญาตให้เผยแพร่ได้ แต่ชายผู้นี้ได้รับการถ่ายทอดมาจากครูบาอาจารย์เมื่อครั้งสมัยที่ยังหนุ่มแน่น แต่ยังไม่เคยได้มีโอกาสได้นำมาเลี้ยง แต่เมื่อมีโอกาสจึงได้มาหาไปลองเลี้ยงดู แต่ไม่คิดว่าจะเอาไว้ไปทำร้ายใคร จึงได้ทำพิธีเชิญว่านตามตำรา เพื่อให้สิ่งที่อาศัยสิงสู่อยู่ในว่าน ได้ไปอยู่ด้วยกัน เมื่อได้มาแล้วก็แอบเอาไปเลี้ยงไว้ที่หลังบ้าน เพื่อไม่ให้เมียของตนนั้นรู้เห็น ว่างจากการงานเมื่อไหร่ก็แอบไปนั่งพูดคุยกับว่าน เพื่อให้ว่านพญาเสือโคร่งคุ้นเคยกับเจ้าของหรือผู้ที่เลี้ยง และคอยพ่นมนต์คาถากำกับ ตามที่เคยได้เล่าเรียนศึกษามา ด้วยความแรงของว่านชนิดนี้ จึงต้องใช้เวลาสร้างความคุ้นเคยและกำกับเป็นเวลานาน จึงจะยอมเชื่อฟังและใช้งานได้ หลังจากที่ทุ่มเทเวลากับการเลี้ยงว่านพญาเสือโคร่ง ก็ไม่ได้มีการทดลองหรือแสวงหาเครื่องรางของขลังอย่างอื่นอีก จนฝ่ายเมียก็คิดว่าผัวคงจะเข็ดหลาบที่ทำเอาเกือบตายหลายครั้งหลายหนมาแล้ว จึงได้เลิกบ่นเลิกห้ามกันไป เวลาล่วงเลยจนคิดว่าสามารถควบคุมและกำกับว่านพญาเสือโคร่งได้ดีแล้ว ก็ได้ทำการทดลองเรียกว่านเข้าตัว เพื่อดูว่าจะเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นบ้าง ไม่มีการบอกว่าเรียกแบบไหนหรือสำเร็จหรือไม่ แต่หลังจากที่ได้ทดลองอยู่หลายครั้ง จนแน่ใจว่าสำเร็จแล้ว ก็ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรอีก เพราะแรกๆเพียงแค่คิดว่า การนำเอาว่านพญาเสือโคร่งนั้นมาเลี้ยง จะเป็นไปอย่างที่ครูบาอาจารย์บอกไว้หรือไม่เท่านั้น จนมาวันหนึ่ง ก็ลองถามเมียว่า อยากกินหมูป่าหรือไม่ เมียก็ถามว่าจะไปเอาหมูป่าที่ไหนมากิน เอาน่า เดี๋ยวคืนนี้จะออกไปหาหมูป่ามาให้ จึงได้พูดสั่งเสียกับเมียว่า ถ้าเกิดตื่นขึ้นมาพบเข้ากับเสือก็อย่าได้ตกใจ ตนจะทำน้ำมนต์ใส่ขันไว้ให้ ให้ใช้น้ำมนต์นั่นสาดไปที่เสือ หรือหากว่าตกใจจนน้ำมนต์นั้นหกหายไปหมด ก็ให้เอาขันนั่นครอบหัวเสือตัวนั้น ตนก็จะกลับกลายเป็นคนเช่นเดิม ฝ่ายเมียก็ไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดพร่ำเพรื่อของผัวมากนัก คืนนั้นฝ่ายผัวก็ได้เปิดประตูบ้านออกไป เมียได้ยินเสียงเปิดประตูก็ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าผัวคงนอนไม่หลับ ออกไปนั่งมวนยาสูบอยู่นอกบ้านเหมือนดังเช่นปกติ ก็นอนต่อไม่ได้สนใจอะไรอีก ฝ่ายผัวก็เดินเข้าไปหลังบ้านที่แอบเลี้ยงว่านพญาเสือโคร่งเอาไว้ สวดคาถากำกับเรียกว่านเข้าตัว จนกลายเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ เดินหายเข้าไปทางด้านป่าภูพาน จนดึกมากแล้วก็ได้คาบเอาหมูป่าตัวไม่ใหญ่มากนัก มาวางไว้ที่ประตูหน้าบ้านก่อนเปิดประตูเข้าไปในบ้าน เมียได้ยินเสียงประตูก็คิดว่าผัวกลับเข้ามานอน โดยไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแล้วเพราะว่าหลับอยู่ มารู้สึกตัวก็ตอนที่ได้ยินเสียงไก่ขัน และเสียงคำรามเบาๆอยู่ใกล้ที่นอน ก็ลืมตาขึ้นดูจึงได้พบกับเสือโคร่งตัวใหญ่นั่งอยู่ใกล้ๆ ก็ตกใจร้องโวยวายลั่น มองหาผัวก็ไม่เห็นจึงได้วิ่งพรวดพราดออกประตูไป วิ่งโวยวายร้องลั่นเข้าไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน ฟ้ายังไม่ทันสว่างดี ชาวบ้านก็ต้องแตกตื่นออกมาหาดูที่ต้นเสียง จึงได้รู้ว่ามีเสือเข้าไปกินผัวของนางผู้นี้เข้าให้ แถมยังนั่งอยู่ในบ้านไม่ไปไหนซะอีก จึงได้พากันหยิบจับอาวุธยกกันไปที่ไร่ของนางผู้นี้ ฝ่ายผัวที่กลายเป็นเสือยังนั่งรอเมียอยู่ เมื่อเห็นชาวบ้านพร้อมอาวุธครบมือกำลังตรงมาแต่ไกล ก็ตกใจกระโจนหนีออกทางหน้าต่างหลังบ้านไป ฝ่ายเมียกับชาวบ้านเมื่อมาถึงไม่พบเข้ากับเสือ และร่องรอยเลือดแต่อย่างใด พบเพียงแต่หมูป่าตัวไม่ใหญ่มากนัก โดนกัดตายอยู่ตรงหน้าประตู ก็ให้นึกถึงคำพูดที่ผัวได้สั่งเอาไว้เมื่อตอนหัวค่ำ ก็เข้าไปดูในบ้าน ก็เห็นมีขันน้ำมนต์วางอยู่ที่บนโต๊ะหน้าหิ้งพระ ก็เลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับชาวบ้านฟัง ชาวบ้านก็แนะนำว่าให้ไปปรึกษากับหลวงพ่อที่วัด หลวงพ่อทราบเรื่องก็ให้กลับไปเอาน้ำมนต์ที่ผัวของนางนั้นได้ทำเอาไว้มาที่วัด เทใส่โอ่งน้ำมนต์ทำพิธีเสร็จ ก็ให้ตักไปคนละขัน หลวงพ่อท่านสั่งว่าให้รีบหาตัวให้เจอโดยเร็ว เพราะตอนนี้ยังมีจิตที่เป็นคนอยู่ ไม่ต้องกลัวโดนทำร้าย เพราะโยมผัวของนางไม่ได้มีจิตใจคิดร้ายกับใคร แต่หากว่าปล่อยนานเกิน 7 วันไปแล้ว จะถูกวิญญาณครอบงำจนหมดสิ้น พอได้กินคนเข้าไป จะไม่มีทางแก้คืนกลับมาได้อีก ชาวบ้านก็แยกย้ายกันออกค้นหาไปทั้งหมู่บ้านและตามชายป่าภูพาน ก็ไม่พบเข้ากับเสือแต่อย่างใด เนื่องจากฝ่ายผัวที่เป็นเสือนั่น กลัวว่าจะถูกชาวบ้านทำร้ายจึงได้หลบหนีไปเรื่อยๆ จนล่วงเข้าวันที่ 7 ท่ามกลางความวิตกกังวลของผู้เป็นเมีย ชาวบ้านก็ไม่ย่อท้อที่จะช่วยตามหา เพราะสองผัวเมียมีน้ำใจคอยช่วยเหลือชาวบ้านมามากมาย จนสุดท้ายก็พบเข้ากับเสือ นอนผอมโซหมดเรี่ยวแรงอยู่ใต้ศาลเจ้าป่าเจ้าเขา ชายป่าภูพาน จึงได้เอาน้ำมนต์สาดใส่ จนได้คืนร่างเป็นคนกลับมาอีกครั้ง และหลังจากวันนั้นมา ผู้เป็นผัวก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของไสยศาสตร์ หรือเครื่องรางของขลังใดๆ อีกเลย และนี่ก็เป็นเรื่องที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแถวป่าเขาภูพานเมื่อสมัยก่อน